ค่ะวันนี้จะพามาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมาก เชิญชมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นลำไยที่แกะแล้ว แต่เราแช่ช่องฟิตไว้แล้วก็ตอนนี้เอามาแช่น้ำเปล่าเพื่อให้ละลาย อัญชันที่เราเก็บมาจากสวนใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ดอกค่ะ ข้าวสารเราใช้ตอนนี้ใช้ครึ่งกิโลนะคะ เทลงไปเลย เราจะล้างข้าวสารจนกว่าน้ำจะใสนะคะ วิธีทำให้ข้าวสารใสแล้วก็ไม่หักง่ายนะคะ ก็จะใช้สารส้มนะคะนำไปแกว่งค่ะ แกว่งไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อจะให้ข้าวไม่หักค่ะ แกว่งค่อยๆแกว่งไปเรื่อยๆค่ะ ล้างไปเลยนะคะสักสามสี่น้ำค่ะ ที่ต้องล้างให้ข้าวใส เลยเพราะว่าตอนทำเม็ดข้าวจะได้ใสแล้วก็น่าทานมากขึ้นค่ะ แกว่งสารส้มนี่ทำให้ข้าวเนี่ย ไม่หักง่ายค่ะ แล้วก็ทำให้น้ำของข้าวเนี่ยใสด้วยค่ะ ใช้สารส้มนะคะ แกว่งจนกว่าน้ำจะใสประมาณ สามสี่ น้ำค่ะ ข้าวเหนียวนี่เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่ค่ะ เพราะว่ามาช่วยทำให้ข้าวนี่สุกเร็ว แล้วก็มีกลิ่นหอม น่าจะอีกน้ำหรือฟองน้ำนี่แหละเดี๋ยวดูก่อน นี่พอน้ำที่สี่ก็จะเริ่มใสแล้วนะคะ กวนอีกนิดนึงค่ะ กวนต่ออีกนิดนึง น้ำเริ่มใสแล้วเททิ้งแล้วก็ล้างน้ำเปล่าตามอีกหนึ่งน้ำค่ะ นี่ค่ะน้ำสุดท้ายแล้ว น้ำก็จะเริ่มใสแล้วก็พอค่ะ ใส่ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ล้างหนึ่งน้ำก็พอค่ะ ใส่อัญชันลงไปเลย ต้มแค่อัญชันออกสี แค่นี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ นี่นำมากรองนะคะ ถ้าเราอยากต้มแล้วให้น้ำอัญชันออกมาเป็นสีฟ้า ก็ใช้น้ำตัวนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้ายังเราอยากต้มแล้วออกมาเป็นน้ำสีม่วง เราบีบมะนาวใส่ไปนิดนึง ใส่มะนาวไปอีก นิดเดียวนะคะ เพื่อรักษาสีม่วงเอาไว้ค่ะ ถ้าเรานำไปต้มเลย น้ำมันจะกลายเป็นสีฟ้าค่ะ ใส่ไปแค่นี้พอค่ะ ถ้าเราใช้อัญชันนำไปต้มเลย เวลาสุกมันจะกลายเป็นแบบออกสีฟ้า แต่ถ้าใครชอบสีฟ้าคือไม่ต้องเติมมะนาว แต่ถ้าอยากให้ออกสีม่วงหน่อยเติมมะนาวลงไป ขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำนะคะ เทน้ำอัญชันลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวสารนะคะ ข้าวสารที่เราล้างไว้ ตอนน้ำยังไม่ร้อนนี่เราใช้ไฟแรงได้นะคะ เดี๋ยวพอน้ำเริ่มร้อนแล้ว เราจะปรับเป็นไฟกลางถึงอ่อน อันนี้ใบเตยนะคะ สักสองใบค่ะ ใบเตยที่เรามัดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม หลังจากที่นำทุกอย่างลงไปเสร็จแล้วเริ่มกวนได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวใช้ครึ่งกิโลนะคะ สูตรรอบนี้ ถ้าถ้าใช้ถ้าใช้เยอะเกินไปจะทำให้ขึ้นหม้อค่ะ นี้กวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เราจะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หยุดนะคะ เพราะว่าถ้าหยุดปุ๊บข้าวเหนียวมันจะติดก้นหม้อค่ะ เราจะกวนจนกว่าข้าวเหนียวจะใสนะคะ ตอนนี้มันยังขาวอยู่ค่ะ ขาวก็คือยังดิบอยู่ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราเปลี่ยนเป็นไฟกลางนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟกลาง ไฟกลางจะทำให้ข้าวสุกทั่วค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาบ้างแล้ว อืม สีสวยน่าทาน คนตลอดนะคะ ห้ามหยุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราหยุดเนี่ยข้าวข้าวเหนียวนะคะ มันจะติดก้นหม้อแล้วก็จะจับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะ ก็ต้องพยายามคนเพื่อให้เขากระจายตัว นี่เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ทั้งหอมข้าวใหม่ แล้วก็หอมใบเตยค่ะ บวกกับสีสวยๆของอัญชันนะคะ นี่ น่ากินขนาดยังไม่สุกนะ น้ำลายไหลแล้ว <laughs> ช่วงนี้เราจะกวนแค่ข้าวกับน้ำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอข้าวสุกแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เร็วเกินไป น้ำตาลจะไปรัดข้าวทำให้ข้าวไม่สุกค่ะ ตอนนี้ข้าวเริ่มข้นเริ่มใสแล้วนะ เดี๋ยวกวนต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้เม็ดข้าวนี่มันมันใสแล้วไม่จนไม่ไม่เหลือสีขาวแล้วนะคะ แล้วเราค่อยพอ กวนต่ออีกนิดนะคะ ใกล้ได้ที่แล้วค่ะ เอาแค่เม็ดข้าวใสนะคะ ไม่ต้องเอาให้ถึงแตกค่ะ เอาแค่เม็ดข้าวใสพอ ตอนที่เม็ดข้าวใสเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลแล้วค่ะ ถ้าถ้ามันถ้ามันแตกมันบานมันจะมันจะมันจะเละค่ะ มันจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดข้าวไม่กรุบแล้วก็คือใช้ได้ยังกรุบข้าวเริ่มเริ่มเริ่มจะสุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวกวนต่ออีกนิดค่ะ เพราะยังรู้สึกว่ามันยังกรุบกรุบอยู่ อืมหอมแล้วหลังจากเรากวนมาประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ข้าวก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมอีกนิดนะคะ ถ้าไม่กรุบก็คือใช้ได้เลย เห็นไหมคะ เม็ดข้าวเรียงตัวสวย นี่เม็ดข้าวใส่แล้วนะคะ ก็ใช้ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ เม็ดข้าวเริ่มใสแล้ว เดี๋ยวเราชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม พอแล้วค่ะ เอาพอนิ่มๆพอค่ะ แบบไม่ต้องนิ่มมาก เอาแค่มันสุกพอ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราตอนนี้ข้าวเริ่มสุกแล้วเราใช้ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ อันนี้จะใช้ถุงสามร้อยสามสิบห้ากรัมสิบบาทเองค่ะ ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยๆเทนะคะ ทยอยใส่ไปก่อนนะคะ เพื่อจะให้เวลาน้ำตาลละลาย แล้วก็คอยชิมด้วยค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะใส่ไม่เกินสามร้อยสามสิบห้ากรัมนะคะ แต่ตะกี้ทยอยเทลงไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทไปทีเดียว ตอนนี้ไฟอ่อนเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะสุกเกินไป เราใช้ไฟอ่อนแบบอ่อนสุดๆเลยนะคะ เพื่อที่จะแค่กวนให้น้ำตาลละลาย นี่เริ่มได้ทีแล้ว คือถ้าเป็นสูตรอื่นเขาจะทำน้ำราดอะแยก แต่อันเนี้ยคือเราทำกินเองในบ้าน จ้าก็จะใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปซ้ำซ้อนหลายหลายขั้นตอนว่าต้องไปเติมน้ำราดทีหลังอย่างนั้นอย่างนี้ เอาลงไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็พร้อมกินไปเลย ถ้าเป็นสูตรอื่นจะใช้น้ำราดกะทิต่างหากนะคะ ทำต่างหาก แต่อันนี้คือเราทำกินในครอบครัวแล้วก็ทำปุ๊บกินเลย อันนี้ก็จะใส่ลงไปในข้าวเหนียวเปียกเราเลยนะคะ นี่สวยมาก ใช้น้ำมะพร้าวนะคะ ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ชุบ เทลงไปเลย กวนเลยค่ะ อืม หอมมาก ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ กวนต่อค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนถ้าจะเติมน้ำตาลอีกค่ะ อืม ใส่นิดนะคะ โดยรวมน่าจะใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ น้ำตาล ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงถุงนะคะ เพราะว่าไม่ชอบหวานมาก หลังจากนั้นนะคะ ใส่ลำไยที่เราแกะแล้วค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ เนื้อเน้นๆนะคะ อันนี้เป็นลำไยจากสวนนะคะ ปลอดสาร กวนอีกนิดนึงนะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ คือความหวานเอาไม่หวานมากนะคะ ถ้าใครชอบหวานเติมน้ำตาลเข้าไปเลยค่ะ แต่อันนี้ชอบหวานน้อย หวานน้อยนี่ใส่น้ำตาลประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไย ลำไยเน้นๆนะคะ อันนี้เป็นลำไยสวนที่เราปลูกเองนะคะ น่าทานมาก อืม หอม หวานนิดหน่อยนะคะ โห น่าทานมาก ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปค่ะ